มีชาบู
มีชาบูด้วยเหรอ
มีชาบูด้วย
อลาดินได้ทำอาหารญี่ปุ่นมาเกือบ20 ปี
เดี๋ยวขออนุญาตบุกครัวด้วยวันนี้เหมือนที่แบบญี่ปุ่นเขามี
ได้
เนี่ยแบบเนี้ยไปดู
อะ
ซูชิข้าวดำ
มันไม่เคยกินข้าวรสชาติเนี้ย
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะด้วย
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อว่าร้าน Aladin Sushi นะ
เขาไม่ได้มีแค่ซูชิด้วยทุกคน
เมื่อกี้แอบไปดูเมนูมาจะมีเป็นพวกราเมงด้วยใช่ไหม
ใช่ มีราเมง มีชาบู
มีชาบูด้วยเหรอ
มีชาบูด้วย แล้วก็มีพวกแบบด้งๆ ข้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ดง ป่ะพาไปดูข้างใน
ไปกันเลย
แล้วมันมีห้องแบบห้อง private ด้วยนะ เลิศเวอร์ตรงเนี้ยที่แบบเป็นนั่งแล้วก็ห้อยขาลงไปอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะ ร้านเนี้ยเปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะ
เปิดมาได้ประมาณ4 ปี เปิดมาได้3 เดือนเจอโควิดเลย
โอ้โห
บันเทิงเลย
หนักเลย
ใช่ร้านอลาดินได้ทำอาหารญี่ปุ่นมาเกือบ20 ปี
วัตถุดิบเนี่ยคือพี่อับดุลลอฮ์คือแบบไปเลือกไปดูอะไรด้วยตัวเองเลยอย่างนี้
ใช่ครับโดยเฉพาะวัตถุดิบหลักก็คือเนื้อ แล้วก็ปลาแซลมอนปลาฮามาจิอะไรเงี้ย
แล้ว signature ที่แบบมาแล้วต้องสั่งเลย
ถ้าเอาเบอร์หนึ่งเลยนะครับเบอร์หนึ่งแล้วต้องซูชิข้าวดำ
แล้วข้าวดำนี่ทำเองด้วยหรือเปล่าคะ
ทำเองด้วยครับมี signature อีกตัวหนึ่งก็คือราเมงราเมงเนี่ยที่อื่นทำร้อนใช่ไหม
ใช่
แต่ที่นี่ทำเย็นด้วยกินเย็นๆออกจากตู้เย็นเลยทั้งน้ำทั้งเนื้อทั้งผักทั้งเส้นต้องลองครับต้องลอง
ได้เดี๋ยวขออนุญาตบุกครัวด้วยวันนี้
ได้ครับยินดีครับงั้นตามมาเลย
ครัวเขาโป่งนะเนี่ย
คอนเซ็ปต์ของนี่หรือสโลแกนของนี่ก็คือสดสะอาดอร่อย ถ้าลูกค้ามาแล้วเจอผมอยากดูครัวหน่อยยินดี
ตอนนี้ร้านเพิ่งเปิดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ปะ
คนเต็มร้านแล้วเด้อ
คนเต็มร้านแล้ว
เอาอาวุธไป
เอาอาวุธไป
โอเคลองเมนูอะไรอย่างแรก
เขาบอกว่าให้ชิมบะหมี่เย็นก่อน อันนี้คือมาอย่างละหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นราเมงเย็นไก่ แล้วก็
ราเมงเย็นเนื้อ
เนื้อแบบเนื้อชาชูอ่ะแบบห่อแบบ เหมือนที่แบบญี่ปุ่นเขามีอ่ะ
เนี่ยแบบเนี้ยเห็นปะเห็น
ไหนรสชาติเป็นไงอธิบายก่อน สดชื่นวะชื่นใจ
มัน สดชื่นน้ำซุปจะออกแบบเค็มๆหน่อยๆ ตัวเส้นก็คือแบบมันจะหนุบๆเอาจริงๆเหมาะกับคนที่แบบว่าไม่ชอบกินของร้อนแล้วมันลวกปากแล้วเดี๋ยวกินแบบปกติแล้วใช่ปะเขาบอกว่าใส่นี่ อันนี้น้ำมันพริกเผาญี่ปุ่นกับพริกญี่ปุ่น ให้ใส่ลงไปนิดนึงจะเปลี่ยนรสชาติ
นี่คือหยอดพริกญี่ปุ่น
พอแล้วเผ็ด
โคเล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 
ครับจิต
มันมีกลิ่นขึ้นมาใช่ปะพอใส่แล้วมันแบบ มันจะหอมขึ้น
คือรสชาติมันกลางๆ ไม่ได้จัดมาก แต่ตัวไก่อ่ะ ใครกินไก่ก็คือไก่จะเค็มขึ้นมาหน่อยนะ ต่อไปราเมงร้อนด้วย
ร้อนใส่น้ำซุปสิ
เป็นไง
อร่อย มันคนละ feel กัน
ฉันจะให้พวกเธอดู โอ้ เธอดู เธอดู
ความราเมงมันจะเค็มๆใช่ป่ะ แต่ตัวไข่อ่ะ ไข่ของเขาที่มันเยิ้มๆอ่ะเขาเอาไปหมักเอาไปดอง แล้วมันจะแบบหวานๆแบบความเค็มของแบบของน้ำซุปมันอ่ะ คือมันเกินอ่ะ
เคล็ดลับความละมุน
จริง ต่อไปเมนูนาเบะ
มันคือซุปหม้อไฟ
อันนี้เป็นนาเบะกิมจิอันนี้เป็นรส
กิมจิ
original นะ เราจะชิมอันไหนก่อน เราต้องชิมอันนี้ก่อนดิ มา
ขอ
ในฐานะที่นุชเป็นอุด้ง lover นุชจะชิม
อร่อยนะ
อร่อยเลย
อร่อยเลย
มันจะไม่เหมือนกับซุปราเมง ซุปราเมงจะออกเค็มถูกปะแต่อันเนี้ยคือแบบมันจะเป็นรสชาติแบบ light ๆลื่นคอ
หวานหวาน
ถ้าสมมติคนไม่สบายมา
อยาก
อันเนี้ยคือแบบ
เจ็บคอกินหาย
เอาจริงๆนะ เลือกไม่ได้ระหว่างสองอันเนี้ยว่าชอบอะไรมากกว่าเพราะมันคนละ feel
จริงอย่างที่บอกคนละ feel เลยเออ อันนี้ราคาเขาก็ไม่แพงแต่คุณภาพแบบไปแล้วไปไกลนู่นเลย
นาเบะอันเนี้ยรสดั้งเดิมนะ มันคือรสนาเบยากิอุด้งราคา 230 บาท ส่วนอันนี้หม้อไฟที่เป็นกิมจินะคะ ก็จะอยู่ที่ 259 บาท จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันเป็นใช่
เพราะมันเป็นทะเล
ส่วนราเมงที่เรากินกันไปเมื่อกี้ก็คือถ้วยละประมาณ
ตอนนี้นิด
ประมาณ 129 บาทถึง 169 บาท
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย à la carte อะมันน่ากลัวเกินไปเปล่า เซตหนึ่งจบแล้วเราเซตสองเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหม บุฟเฟ่ก็จะเป็นพวกอะไรนะซูชิ
ซูชิมีแบบซาบูซาบูด้วย
บุฟเฟ่เริ่มต้นที่299 499 699 แล้วก็ 999
ถึง แต่ละ ซึ่งแต่ละขั้นอ่ะ มันก็จะแบบว่ามี option เสริมไม่เหมือนกันบุฟเฟ่เขาอ่ะจะจับเวลาด้วยนะทุกคนก็คือชั่วโมงครึ่ง
อืม
และเซตที่เราสั่งไปก็คือ699
99
เดี๋ยวเราไปรับอาหารมากันค่ะ
A few minutes later.
แล้วตอนนี้เราก็เริ่มมาเซตสองแล้วจะบอกว่าอันนี้คือเซต
ชุดเริ่มต้น
ชุดเริ่มต้น
ที่จะมีให้ทุกคน
แล้วก็มีผักด้วย มันจะมีสองน้ำทุกคนคือน้ำดำกับน้ำใส
แล้วเนี่ยเมนูที่เราสั่งกันมาคือมันแค่แบบใน1/4ของเมนูด้วยซ้ำอะจริงๆมันมีอีกเยอะมากมีแบบมีสเต็กข้าวด้งเราก็ไม่ได้สั่ง
ขอลองจิ้มน้ำจิ้มงาแป๊บนึง ถูกต้อง น้ำจิ้มงาถูกต้อง แต่ว่านายเป็นคนถ้ากินชาบูเนี่ยนายกินจิ้มสุกี้ จิ้มหน่อยๆนะคะ เนื้อดีมาก คือขนาดเนื้อไม่ใช่ signature ของเขานะ เมื่อกี้จากอิ่มๆอ่ะ ตอนนี้เหมือนเริ่มหิวใหม่
เนื้อนุ่มมาก
เนื้อนุ่มมากๆอ่ะ ทุกคนแล้วก็น้ำจิ้มเขาว่าอยากจะบอกว่าที่เนี่ยเขาผสมเป็นสูตรเอง ไม่เหมือนที่อื่นเป็นสูตรเฉพาะของเขาเลย ทั้งน้ำจิ้มพอนสึแล้วก็
จิ้มสุกี้
น้ำจิ้มงา
และ signature เขาอ่ะก็คือน้ำจิ้มสุกี้สูตรลับของเขาเลย
แล้วก็น้ำซุปอะต้มมา 10-20 นาทีอะไม่ได้เค็มแบบเหมือนที่อื่นอะแบบมันยังหวานอยู่อะนึกออกปะกินข้าวดำอะโวคาโด มันไม่เคยกินข้าวรสชาติเนี้ย
ลองข้าวขาวกับข้าวดำดูซิว่ามันแตกต่างกันยังไง
อันนี้กินแต่ข้าวเลยนะ ไม่จิ้มไม่อะไรนะ อันนี้คือข้าวดำนะทุกคน อันนี้คือข้าวขาว ข้าวขาวปกติก็คือนุ่ม
ก็คือข้าวญี่ปุ่นที่นุ่ม
ถูกต้องนุ่มดำข้าวดำจะมีกลิ่นของปลาจริงๆด้วย แบบเป็นกลิ่นทะเลกลิ่นปลาหมึกอะทั้งที่แบบว่านุกเขี่ยปลาออกแล้วนะ ถ้าลองเทียบเมื่อกี้อันเนี้ยก็มีปลาอยู่ข้างบนข้าว แต่ว่าข้าวอะไม่ได้มีรสของกลิ่นปลาของความนุ่ม นี่ว่าพอๆกัน ถ้าทุกคนได้มากินข้าวดำอะทุกคนจะชอบข้าวดำมากกว่ามันคนละ feel เลยนะ
และแล้วก็ถึงเวลา
ไอศครีมหวานตอนนี้เขาแจ้งเตือนนะว่าเรามีเวลาเหลือแค่ 15 นาที
เพราะฉะนั้นรีบค่ะ
ถูกต้องไอติมสตรอเบอรี่นมที่ถูกต้องอ่ะ ให้กินก่อนดีกว่า
มันจะเข้าปากแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวเองอ่ะ
พอกินทุกอย่างเสร็จแล้วมากินไอติม
มันคือธรรมเนียมเนาะ
มันไม่เลิศตรงไหนใช่
ไอติมหมดไปในไม่ถึง3 นาทีอะ
เหลือ 15 นาทีเรากินได้ประมาณ10ถ้วย
ไอติมนี่อยู่ในบุฟเฟ่ต์นะคะ
เป็นรสเยอะเหรอ
วันนี้เรากินเยอะที่สุดในประวัติการทำยูทูบมา1 ปีถ้วนปิดจบอย่างสวยงาม
เอามาสรุปกันก็คือว่าผักสด
พนักงานดี สะอาด
พื้นฐานคือเขามีครบอยู่แล้ว แล้วก็ความพิเศษก็คือเขามีเมนูที่ไม่เหมือนใคร
ใช่
แล้วก็รสชาติอาหารวัตถุดิบคุณภาพหมด
เธอชอบอะไรสุดในนี้ในหัวของวันเนี้ย
เอาจริงๆชอบปลาฮามาจิ
สู่ชอบราเมงเย็น
นางก็ชอบราเมงเย็น
ข้าวดำนี่คือเหนือความชอบไปแล้ว
ถ้าเรากลับไปกินข้าวขาวปกติอะไม่เท่าข้าวดำแล้ว
สรุปอีกครั้งนะคะก็คือร้านนี้ร้านชื่อ Aladin Sushi นะคะก็คือร้านอยู่แถวเหม่งจ๋ายสามารถปักหมุดเลยก็ได้จริงๆเพราะว่ามันหมุดมันตรงนะทุกคนแล้วก็ร้านเปิดทุกวันเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่ม
ช่วงเดือนบวชอะมากินกันได้นะเพราะเขาเปิดถึง3 ทุ่ม
อ่ะใช่ใช่ใช่
แล้วกินเสร็จก็ละหมาดอะไรที่นี่ก็มีที่ละหมาดคนแล้วเราก็มีโปรโมชั่นเดือนบวชมากระซิบบอก
สำหรับเดือนบวชนะคะ ถ้ามากันเป็นทีม 3 คนเนี่ยเขาจะมีส่วนลดก็คือ
บุฟเฟ่ที่เป็น 999อ่ะจะเหลือ 899 และ 699
ก็จะเหลือแค่
649
649 แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าใครที่กินราเมงหรือว่าเซตนาเบะแล้วเพิ่มตังค์อีก 85 บาทนะคะ ก็คือจะได้ไก่คาราเกะแบบฟรีไม่อั้นเป็นโปรแค่ช่วงเดือนรอมฎอนนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบไปเท่านี้ค่ะ ใครอยากให้เราไปทำอะไรหรือไปร้านไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ
คอมเมนต์ไว้ค่ะ โอเคก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์
โอเคค่ะบ๊ายบาย
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สุดท้ายนี้ชอบก็ชอบ ไม่ชอบก็ตาม
ใช่
ฉันเป็นพร้อมพิเศษ
จัสมินก็คงยืนมองแบบ อะไรอะ งงไปหมด